การอัปเกรดพัดลม Hatari สิบหก นิ้ว เปลี่ยนบูชเป็นลูกปืนเพื่อประสิทธิภาพที่เหนือกว่า หากพัดลม Hatari สิบหก นิ้วที่บ้านของคุณเริ่มมีเสียงดัง หรือทำงานไม่ลื่นเหมือนเดิม การเปลี่ยนบูชธรรมดาที่ติดมากับพัดลม ให้เป็นบูชแบบลูกปืน แบริ่ง ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจและประหยัด ข้อดีของการเปลี่ยนบูชเป็นลูกปืน หนึ่ง ไม่ต้องคอยหยอดน้ำมัน บูชลูกปืน มีการหล่อลื่นในตัว ไม่จำเป็นต้องหยอดน้ำมันเหมือนบูชแบบเดิม ที่ต้องดูแลรักษาเป็นระยะระยะ สอง ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น ลูกปืนช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้แกนหมุนทำงานได้ราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากกว่าบูชธรรมดา สาม ลดเสียงดัง ปัญหาพัดลมเสียงดัง มักเกิดจากบูชเก่า หรือบูชที่ขาดการหล่อลื่น การเปลี่ยนเป็นลูกปืนช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ทำให้พัดลมกลับมาทำงานได้เงียบขึ้น สี่ ยืดอายุการใช้งาน การทำงานที่ราบรื่นของลูกปืน ช่วยลดการสึกหรอของแกนหมุน ทำให้พัดลมมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น เปลี่ยนเองได้ไม่ยาก ประหยัดกว่าซื้อใหม่ ขั้นตอนการเปลี่ยนบูชเป็นลูกปืนนั้นไม่ซับซ้อน คุณสามารถศึกษาและลงมือเปลี่ยนเองได้ที่บ้าน ซึ่งนอกจากจะช่วยให้พัดลมตัวเก่ากลับมาใช้งานได้ดีเหมือนใหม่แล้ว ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าการตัดสินใจ ซื้อพัดลมตัวใหม่ไปเลยครับ การอัปเกรดนี้เป็นการลงทุนเล็กน้อยที่คุ้มค่า ช่วยให้คุณใช้พัดลมตัวเดิมได้อย่างมีความสุขและยาวนานขึ้นครับ